เอ่อ ลวด จาก ล้อรถนะครับ ตัวนี้เป็นลวดสปริง ถ้าเผาลวดจะตาย แต่ถ้า เราถากออกแบบนี้จะเป็นลวดเป็นนะครับ จะมีความเป็นสปริงสูง ก็ตัด ผมใช้สามนิ้วนี่นะครับวัด เพราะว่าเคยใช้สี่นิ้วหรือว่ายาวกว่านี้ทำให้ หลักมันยาวเกินไปเวลาใส่นี่ นกตื่นนะครับ สามนิ้วของผมนี่ก็วัดได้ ห้าเซนครึ่งนะครับห้าเซนครึ่งไม่ถึงหกเซนนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ ตัดไป ตัดแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ก็ ชุดเครือหนึ่ง ก็ยี่สิบห้าหลักนะครับยี่สิบห้าหลัก ตัดขนาดนี้ไปเรื่อยๆครบยี่สิบห้าหลักนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ยาวกว่านี้ ไม่เหมาะสมนะครับ สั้นกว่านี้ก็ไม่เหมาะสมลองดูแล้ว อ่ะแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเจียให้ดูนะครับ สำหรับใบเจียนะครับ ถ้าเป็นแผ่นแบบนี้ มันจะเจียยากนะครับ แต่ถ้าเราใช้แผ่นที่เป็น กระดาษทรายหลายๆชั้นแบบนี้นะครับ จะเจียง่ายนะครับ ก็ ประกอบเข้าไป ต้องมีเครื่องเจียนะครับ ถ้า สั่งซื้อลวดสปริงเล็กๆมันหายากนะครับ เราก็ประยุกต์ โดยวิธี การ เจียนะครับ ทดสอบเครื่อง เจียนะครับ ก็ คีบเข้าไปนี้ นิดหนึ่งนะครับ ให้เหลือหัวมันไว้ เพราะว่าเวลาเราพัน ได้มันจะบ่วงมันจะ ไม่รอดนะครับ เจียเหลือหัวไว้ วิธีการเจียนะครับ อ่าดูนะครับ เรื่อยๆ สองสามรอบนะครับ ตอนแรกๆเราเริ่มต้นใหม่ รอบหลังๆก็ สุดท้ายก็เหลาปลายให้แหลมนะครับเหลาปลายให้แหลม แค่นี้นะครับ ทำไมต้องเจียด้วย ถ้าไม่เจียผมลองแล้วนะครับมันจะทำให้เวลาเราพันเชือกนั้น หลักมันจะหนาใหญ่ เวลานกเข้ามานกจะตื่นนะครับเราเจียเสร็จแล้วเหลือหัวไว้นิดหนึ่งตรงนี้นะครับเวลาเราพันได้ มันก็จะทำให้ไม่ บ่วงไม่สวมเข้าไปไม่ติดตรงนี้นะครับ ก็ ก็เจีย จนครบ ยี่สิบห้าหลักนะครับ สุดท้าย สุดท้ายสมมุติว่าครบยี่สิบห้าหลักนะครับ เราก็ จัดให้ตรงกันตรงนี้ ตอนเราตัดมันจะเป็นเหลี่ยม แหลมนะครับแล้วก็เจียให้เจียตรงหัวให้มันเป็นตรงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้หัวตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้พันหลักได้เลยใช้เวลาเจียตัวละประมาณสัก นาทีกว่าๆก็เสร็จนะครับ ดีกว่าเราไปสั่งซื้อลวดแล้วก็ราคาแพงด้วยตอนนี้ราคา พื้นๆนะครับไม่กี่สตางค์ ล้อรถเส้นหนึ่งก็ เส้นละยี่สิบบาทนะครับที่เราตัดออกมาตรงนี้เราก็ซื้อมาทำ บ่วงได้ ประมาณห้าสิบชุดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่อยว่ากัน นะครับ ได้ยี่สิบห้าหลัก หลังจากนั้นเราก็ ตีให้หัวมันเสมอเสมอกันนะครับ เพื่อ จะเจียปลาย ไม่ให้ปลายแหลมนะครับถ้าปลายแหลมเวลาพัดได้มันจะหลุดนะครับ อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับได้ ตรงแล้วนะครับได้ตรงแล้ว และอีกขั้นตอนหนึ่งเป็นเคล็ดลับที่สำคัญมาก ตรงนี้เวลาเราเจียมันจะเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมเวลาเราพันได้เลย ได้ไปเจอเหลี่ยมเราดึงแรงๆได้เบอร์สองขาดทันทีนะครับได้ไนลอน วิธีการแก้ไขก็คือใช้วิธีนี้ครับ วางลงกับพื้นซีเมนต์เรียบๆนี่นะครับ อ่ะซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย วางกับพื้นซีเมนต์เรียบๆนะครับ เราจะลบเหลี่ยมโดยวิธีการนี้นะครับขอโทษนะครับ ใช้รองเท้านะครับรองเท้าที่มีพื้นเรียบหน่อยนะครับเหยียบ ดันลงกับพื้นแล้วก็ถูเลยครับ เพื่อลบเหลี่ยมนะครับ ประมาณห้าสิบครั้งนะครับประมาณห้าสิบครั้ง จากลวดเหลี่ยม ก็จะเป็นลวดกลมทันทีนะครับ เห็นไหมครับ เหลี่ยมไม่มีนะครับ เหลี่ยมไม่มี เหลี่ยมหมดไปแล้วนะครับ เวลาเราพันได้ เบอร์สองไนลอนเบอร์สองก็ ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีขาด ไม่มีขาด แค่นี้นะครับ เคล็ดลับ อ่า เคล็ดลับ ง่ายๆ ใช้วัสดุที่มีในพื้นที่นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเลย